สวัสดีครับ วันนี้เช้าวันที่ ยี่สิบแปด ตุลาคม สองห้าหกแปด ครับ เช้าเช้าเวลาประมาณสัก เจ็ดโมงยี่สิบครับ นี่จะพามาดูข้าวที่เกี่ยวด้วยมือ จะเป็นข้าวเหนียวดำหรือที่บ้านผมก็เรียกว่าข้าวก่ำครับ อันนี้พี่สาวเขาจะเกี่ยวนะครับพามาดูครับ บรรยากาศเช้าๆครับนี่เกี่ยว อันนี้เป็นข้าวเหนียวดำนะครับ หรือที่ภาษาบ้านผมก็เรียกว่าข้าวก่ำนะครับก็อันนี้เกี่ยวมือนะครับ พี่สาวเขาจะเกี่ยวมือไว้ เกี่ยวเล่นๆทุกวันครับ พี่สาวออกกำลังเนี่ยครับ จะเป็นข้าวข้าวเหนียวดำข้าวก่ำถ้าเป็นภาษาบ้านผมก็เรียกข้าวก่ำนะครับ ก็จะเป็นนี่ครับเดี๋ยวไปดูนี่ครับ ข้าวเหนียวดำหรือข้าวก่ำครับทางบ้านผมก็เรียกว่าข้าวก่ำครับ อันนี้เกี่ยวด้วยมือ อันนี้ปลูกนิดนึงครับ ไว้กินครับ นี่พี่สาวก็กำลังเกี่ยวมืออยู่ เดี๋ยวเราค่อยตากเราเสร็จแล้วตากแล้วก็เอาไปตำตากเสร็จแล้วก็เอาไปตำตำด้วยมือกับตีด้วยมือ แล้วก็เอาไปตากนิดนึงเพื่อจะให้ขึ้นราครับ แล้วก็อย่าไปกินนะครับ ก็สาวก็เริ่มเกี่ยวแล้วครับนี่ครับ สวยครับ ดูครับ สวยเหมือนกันครับ สวยครับดูครับ นี่ก็เกี่ยวได้นิดนึงแล้วครับนี่ครับปลูกไว้นิดหนึ่งไว้งานหนึ่งนะครับ ก็ให้มาดูกันแค่นี้ครับ สวัสดีครับผม